มันไม่ใช่แล้วอะไรทำไม ช็อกโกแลตเนี่ยใช่ แต่ขนมปังเนี่ยมันไม่ใช่อะไรเนี่ยทำมาทำอะไรให้แทนที่จะได้ของขวัญอะไรเขาบอกว่าเขาอยากได้อะไร
วันนี้เป็นวันเกิดเดียวเนาะก็จะได้แกล้งเดียวเซอร์ไพรส์ด้วยแล้วก็แกล้งด้วยวันนี้มีคลิปมาเซอร์ไพรส์เดียวแล้วก็มีคลิปแกล้งเดียวก็คือจะเอาเนี่ยทำเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมทำเป็นช็อกโกแลตแล้วก็เอาโรยเนี่ยเอาช็อกโกแลตไปละลายแล้วก็นี่ แล้วก็เอาเค้กเอาเทียนตั้งที่นี่แล้วก็เอาไปเซอร์ไพรส์เดียวให้เดียวกินอันนี้ ทั้งแกล้งแล้วก็ทั้งเซอร์ไพรส์ แบบว่าจิตเซอร์ไพรส์อย่างเดียวแบบว่ามันก็ไม่ใช่เนาะมันก็ต้องแบบมีแกล้งบ้างอะไรเงี้ย ไปเดี๋ยวเองไปนี่ก่อน ไปละลายช็อกโกแลตกัน ดูสิ ใส่ช็อกโกแลตลงไปลงไป พอไหมเนาะ อุ้ยมีด ติดติดติดหาทำเนาะ ดูดิ ช็อกโกแลตมันต้องใส่น้ำด้านนี้เนาะอุ้ยหมอไหมหมอไหม หมอไหมหมอไหม โอ้ยมันหยิบเป็นผลสำเร็จไหมล่ะคือวันนี้ อือหือ กลิ่นหอมไหมชิเป่ง <laughs> กลิ่นไหม อือ ไม่ใช่หอมด้วยเหม็นป่ะ อือหือสิหม้อใหม่เลยจริงอุ้ยอันนี้ไม่ต้องใส่หลายดอกใส่ ชุบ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  อือหือขนมเค้กจับได้ไหมเนาะ เอาโอ้ยอันนี้ก็ไว้ไว ข้างล่างกับฟิวขนมปังเลยเนาะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเยิ้มๆเหมือนบราวนี่เลย <laughs> ยังกับบราวนี่ ดูดูปิดปิดปิดเฮ้ยได้อยู่เด้นี่เนาะ เชิงคือได้หรอ คนไหน feel แบบว่าทำเค้กครั้งแรกอะไรอย่างงี้เนาะไอ้อย่างเท่โอ้โหอุ้ยอันนี้มันก็เป็น นี่ หน้าตาเค้กเป็นที่เรียบร้อยพอได้อยู่เด้เนาะไอ้ตัวนี้ก็เป็น feel ขนมปังไปจักอีเชื่อไม่เชื่อ ไปเดี๋ยวไปเตรียมเทียนเตรียมไม้ก่อน มาแล้วทีนี้ได้ไฟแช็กมาแล้วเตรียมการก่อนทีนี้ตืดตืดตืด นี่ เดี๋ยวนี้จับได้ไหมวะเนี่ย เค้ก น่ากินด้วยเนาะ โถ โอ้ยหามเอ้ย นี่วันเกิดปีนี้เป็นไงล่ะซองเป่าดู <laughs> อีกข้างล่างนี่ก็เป็นอุ้ยตรงนี้มันเห็นนิดนึงว่ะ ช่างมันเถอะมันจำไม่ได้หรอกเดี๋ยวรอมลงมาแล้วก็ทีนี้โอเคสำหรับเค้กวันนี้เองก็เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะยังแบบร้อนๆอยู่เลยแบบเดี๋ยวรอเดี๋ยวลงมาจากบ้านก่อนแล้วก็จะเอาตัวนี้ไปเซอร์ไพรส์เดียวแล้วที่นี่ปอนนามีอีกอย่างนึงที่จะเซอร์ไพรส์เดียวอีกอย่างนึงเพราะว่าอันนี้อาจจะผิดหวังเพราะว่าเค้กมันเป็นเค้กปลอมเนาะแต่ว่ามีอย่างนึงที่เดียวอยากได้มากก็เลยซื้อมาแสดงความยินดีในวันเกิดไม่รู้ว่าจะถูกใจไหมเนาะแต่ว่าสิ่งที่จะให้นี่คือลำโพง Marshall คือเดียวนะอยากได้มากเลยเห็นเปิดดูทุกวันแล้วก็บอกว่าอยากได้ทุกวันนะเดี๋ยวเราดูว่า reaction เดียวที่เห็นลำโพง Marshall แล้วก็เห็นเค้กที่นี่ที่ทำให้แบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงถ้าทุกคนเดี๋ยวไปรอดูกันเดี๋ยวลงมาจากบ้านก่อนแล้วก็ไปดูกันอีกทีนึงไปตามเดี๋ยวลงมาก่อนไม่ลงมาสักทีเดี๋ยวโทรเรียกก่อนแป๊บนึงนะ
อ๋อ
ฮัลโหล
ว่า
เต็งพาไปตลาดเด้งลงมาเร็วๆตื่นหรือยังเนี่ย
ไปตลาดอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงตื่นแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนอ่าอ่าอ่า
โอ้เร็วๆรีบลงมา แค่นี้แหละ
อ่า
นี่ ตัวเองก็มาเตรียมเซอร์ไพรส์ดักรอตรงนี้เลย ที่ถือไม้ไม่ได้ มาแล้วเสียงลงมาแล้วเปิดเปิดเปิด ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย เฮ้ยทันไหมเนี่ยทันไหมนี่ทันไหมนี่อุ้ยไม่ติดเลย สุขสันต์วันเกิดโอ้ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
สุขสันต์วันเกิด Happy birthday to you วันเกิด
อะไรเนี่ย ถ่ายอะไรเนี่ย
เอากับวันเกิดเทงไงเขาก็ทายไว้เอาติดไม้ก่อน
เอา
นี่ร้อน
วันเกิดเอาจำวันเกิดเขาได้ด้วยเหรอ
เอากับวันนี้ไงเนี่ยเห็นไหมเขาทำเค้กสุดฝีมือเลยได้เนี่ย
เอา เหรอ
เป็นไง
อะไรเนี่ย
เอาเป่าอธิษฐาน
เหรอ Happy Birthday เหรอ
Happy birthday แล้วเนี่ย
สาธุขอให้ช่องเดี๋ยวภาสกรกับปังปอนปังปังดังๆเด้อสาธุปีนี้ขอให้ได้หลาย sub 200,000 300,000 sub เด้อสาธุ
เอาอันนี้เขา
มีแต่เค้กเหรอ
ทำเองกับมือเลยมากินเร็วๆมาชิมดู
โอ้โหอะไรเนี่ย ฮะ
มาชิม
เอา
เนี่ย
ชิมเหรอเธอทำเองเหรอ
ใช่
ทำไมมันดำอย่างนี้ล่ะ
เอาก็ช็อกโกแลต
โอ้ตายแล้ว
เอาช็อกโกแลตมันกระดำแบบนี้ตัวมันสีขาวมันก็เป็น
เลอ
white choc ตัวเนาะ
เลอ
เอาชิมดูดูโอ้โห
โอ้โห โอ้โห นี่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 เอ้าทำไมขนมปังมันเป็นแปลกๆวะเธอ
เอามันน่ากินปะนั่นตัว
ฮะ
เป็นไง
อืมหอม หอมดีด้วยอะไรทำหนาอะไรแปลก
เอาช็อกโกแลต
ๆนะ อืม มันไม่ใช่แล้วอะไรทำไม อืม ช็อกโกแลตเนี่ยใช่
<laughs>
แต่ขนมปังเนี่ย มันไม่ใช่
ก็ช็อกโกแลตไงก็ทำใหม่เองก็มือเลยเนี่ย
เอาแต่ทำไมอันนี้มันกัดบ่ออกเลยล่ะ
ที่สุด
เธอเอาทำให้เขาเนี่ย
ก็ของขวัญวันเกิด
ของขวัญมันเกิดอะไรหรอกมันเกิดกับโบได้ของขวัญ อะไรเนี่ยทำอะไรให้แทนที่จะได้ของขวัญอะไรเขาบอกว่าเขาอยากได้อะไร
เธออยากได้อะไรมาเปิดรูปให้ดูก่อนเร็วๆมานั่งมานั่งมานั่ง
ฮะ
มาดูดูอยากได้อะไร
อยากได้ลำโพงมาแชว
อยากได้จริงไหม
อยากได้จริง
ถ้าให้จะทำอะไร
จัด อยากได้มากๆเลย
<laughs> ไหนเปิดรูปดูดูมาเชลเธอน่ะ
อยากได้อันเนี้ย
ช่วยกล้องดูดูหน่อย
เขาอยากได้ตัวนี้
ใช่ไหม
เธอบ่ซื้อให้เขาอะ
เดี๋ยวเขาจะเสกมาให้เธอรับตานั่งลงตรงนี้
เสกอะไร
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
เขาอีกดึงออกมาจากอันนี้เลยเธอจับโทรศัพท์ไว้แบบนี้
อะไร
ดูนะ ปี๊บไง
อะไร เฮ้ย
เหมือนกันแม่นี่ดึงออกมาเลยปิ๊บแบบนี้เลย
ฮะ เหรอเฮ้ยเธอไปซื้อตอนไหนเนี่ย
เป็นไง
เฮ้ยอีหลีอ่ะ
เสกมา
ของใครเปล่าเนี่ย
โอ้ย
ของพี่นิมเปล่า
ของพี่ดิมยืมพี่ดิมมาถ่ายเฉย
โอ้เอาจริงดิเอาถามจริงดิ
<laughs>
ฮะ
ซื้อให
เอาของเขาเหรอ
้ โอ้ ซื้อให้เต็ง
จริงดิ
เห็นบอกบนอยากได้ตั้งนานแล้ว
ก็อยากได้
นี่อยากได้ก็ซื้อมาให้แล้วนี่ไง
ให้เขาจริงอ่ะ
ของขวัญวันเกิด
เฮ้ย
<laughs> เสียงซิปมาเลยฮะ
ได้จริงๆนะ
เอากันนี่เลยจริงๆแล้ว
เหรอไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา ยาเป็นไดเป็นไดเมียซื้อมาเช้าให้เป็นได วันเกิดเมียซื้อมาเช้าให้
เป็นไง
เดี๋ยวต้องจัดแล้ว
ขิงขิงนี่ขิงช็อกโกแลต
อันนี้
ช็อกโกแลต
ให้อภัยได้นะ ให้อภัยได้ขอบคุณด้วยโอ้เธอทำคลิปด้วยโอ้โหตายแล้ว
<laughs> ไปว่ะ วันนี้ทั้งทำทั้งคลิปแกล้งแล้วก็ทำคลิปฉลองวันเกิดด้วยแล้วก็สุขสันต์วันเกิด
โอ้โห ครับ FC ทุกคนนะ อวยพรวันเกิดให้เดียวด้วยครับปีนี้วันที่ 17 พฤศจิกายนใครที่ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ อวยพรวันเกิดให้ผมน้ำแน่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับอายุ 28 ปีแล้ว โอ้28 ปีแล้ว
<laughs> แก่แล้ว
ไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณครับ